ท่านอาจารย์คะ หนูยังไม่เข้าใจชัดถึงความแตกต่างระหว่างจิตนิยมและธรรมนิยม คำพูดที่บอกว่าธรรมนิยมนี่ หมายถึงว่าทั้งสองทั้งวัตถุนิยมแล้วก็ทั้งจิตนิยม ทั้งสองอย่างเหมือนกับเอามารวมกัน
ก็ได้ เพื่อจิตตนิยมไอ้รูปวัตถุนิยมเล็งไปถึงตัววัตถุจิตตนิยมเล็งไปถึงตัวจิต ส่วนธรรมนิยมนั้นเล็งไปถึงความถูกต้อง ระหว่างสิ่งทั้งสองของสิ่งทั้งสอง อันหนึ่งมันเล็งไปที่ตัว ตัวรูปหรือความถูกต้องแต่ทางรูปอย่างเดียวอันหนึ่งมันเล็งไปถึงจิตหรือความถูกต้องทางจิตอย่างเดียว ที่ธรรมนิยมนี่เราเล็งถึงความถูกต้อง ของสิ่งทั้งสองระหว่างสิ่งทั้งสอง ซึ่งมันจะต้องสัมพันธ์กันเสมอ ก็มีเท่านี้ ไม่เล็งไปที่ตัวรูปไม่เล็งไปที่ตัวจิตแต่เล็งไปที่ไปที่ตัวความถูกต้องของสิ่งทั้งสองในเมื่อมีการสัมพันธ์กันหรือประพฤติปฏิบัติอะไรก็ตาม
คือหนูเข้าใจว่าตอนอาจารย์ตอนแรกได้อธิบายไว้ว่าวัตถุนิยมนี่เราเอาความต้องการทางกามารมณ์เป็นหลัก ซึ่งธรรมนิยมนี่เราคงไม่ไม่หมายไม่ได้เอาสิ่งนั้นแน่ใช่ไหม มันคือมันจะเป็นการผสมระหว่างสองสิ่งได้ยังไง
เออนั่นมาเมื่อพูดถึงไอ้ปัญหาหรือข้อเท็จจริงที่มันอยู่ในโลกเวลานี้วัตถุนิยมมัน ให้กามารมณ์เป็น ผลสุดท้าย ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงกามารมณ์หยาบโลนหรือกามารมณ์หยาบนั่นหยาบคายอย่างเดียว แม้ที่ถูกต้องหรืออะไรก็ได้ เพราะคนเราก็ต้องมีความถูกต้องในการที่จะไปเกี่ยวข้อง กับกามารมณ์ การประพฤติหรือการกระทำระหว่างเพศที่เป็นไปอย่างถูกต้องนั้นเขาก็เรียกว่าการประพฤติธรรมด้วยเหมือนกัน แต่มันทำไปอย่างเลวอย่างต่ำแล้วก็ไม่เรียกว่าประพฤติธรรมเพราะมันทำผิด นี่ว่าการประพฤติทางรูปธรรมทางวัตถุกระทั่งเป็นเรื่องของกามารมณ์ ถ้าพยายามกระทำให้มีความถูกต้องตามสมควรแก่ ชั้นตอนแห่งวิวัฒนาการของเขาแล้วก็เรียกว่าประพฤติธรรมด้วยเหมือนกัน ในความเป็นภรรยาสามีที่ดีเป็นอะไรที่ดีนี่ก็เรียกว่าการประพฤติธรรมเหมือนกัน
ก็พุทธศาสนาเรา ก็ หมายความว่าเราส่งคงไม่ส่งเสริมว่า เออคือเราต้องการให้ละจากสิ่งเหล่านี้ ซึ่งมันก็เสมือนกับเป็นจิตนิยม
พุทธศาสนามีไว้สำหรับแก้ปัญหาทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการของสัตว์ ถ้ามันยังอยู่ในระดับที่เกี่ยวกับวัตถุเกี่ยวกับร่างกายหรือเกี่ยวกับผู้ครองเรือน ซึ่งหลีกจากกามารมณ์ไปไม่ได้ก็ต้องมีระบบปฏิบัติเพื่อความถูกต้องในการเกี่ยวข้องกับกามารมณ์นั้นๆสำหรับพวกฆราวาส สำหรับพวกคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนนั่นก็เรียกว่าการประพฤติธรรมด้วยเหมือนกัน ก็บอกแล้วว่ามันแยกกันไม่ได้ไอ้ร่างกายกับจิตเนี่ยจะมีความถูกต้องทางกามารมณ์ก็มันก็ต้องมีความรู้ในทางฝ่ายจิต เข้ามาเป็น ตัวการอยู่ด้วยแต่นี่เราเล็งถึงไงวัตถุ ที่ยืนรงอยู่คือกามารมณ์ ต้องการความถูกต้องในการเข้าไปเกี่ยวข้องกับกามารมณ์หรือวัตถุ เรื่องวัตถุอื่นๆก็เหมือนกันที่ไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ก็ต้องการความถูกต้องสำหรับมนุษย์จะได้ใช้หรือมีหรือสิ่งเหล่านี้โดยถูกต้อง เช่นเราจะต้องมีบ้านเรือน จะต้องมีเครื่องประดับประดาตกแต่งนี่ก็ต้องมีกันอย่างถูกต้อง คืออย่าให้มันเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาเพราะเหตุนั้น นี่ก็เรียกว่าความถูกต้องทางวัตถุได้ แต่เดี๋ยวนี้ตามที่เป็นอยู่จริงพวกวัตถุนิยมทั้งหลายมันไม่ทำเพียงเท่านั้นมันทำเลยเถิดทำจนเป็นปัญหายุ่งยากไปทั้งโลก จนตัวเองตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสที่เห็นแก่วัตถุเนี่ยมันจึง ทำลายผู้อื่น แสวงหาวัตถุกอบโกยวัตถุอย่างหลับหูหลับตา นั่นมันมันเลยเถิดไปมากอย่างนั้น มันไม่เป็นธรรมนิยมไปได้ถ้าถ้าไปถึงขนาดนั้น แต่ถ้าเรามีวัตถุใช้วัตถุหรือแม้ในรูปของกามารมณ์อย่างถูกต้องอย่างมีศีลมีธรรมก็ใช้ได้ มันก็จะเอียงไปหาเอ ธรรมนิยม แล้วก็มีเรื่องจิตนิยมเจืออยู่บ้างไม่มากไม่น้อยเพราะว่าสิ่งทั้งสองนี้แยกกันไม่ได้อย่างที่กล่าวแล้ว แล้วความถูกต้องนั้นก็แยกไปอยู่ต่างหากไม่ได้ มันก็มามีความถูกต้องอยู่ที่กายหรือที่จิตอีกนั่นเอง เลยกลายเป็นสิ่งที่ไม่แยกกัน ถ้าพอแยกกันก็ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะมาถึงกันข้าว ระหว่างกายกับจิต แล้วก็มีความผิดหรือความถูก มันก็เกิดเป็นปัญหาอย่างนี้ ถ้าธรรมนิยมแล้วก็กวาดลงมาจากข้างบนดีกว่าให้เป็นความถูกต้อง ทั้งฝ่ายวัตถุและฝ่ายจิต แม้ในชั้นที่ว่ายังเรียกว่ากามารมณ์ ในความหมายที่ถูกต้องเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ความหมายมันเล่นตลกสับปรับกันอยู่อย่างนี้ทำให้พูดยาก แต่ถ้าพูดภาษาวัด ภาษาศาสนาเขาบอกการบริโภคกาม ถ้าเกี่ยวข้องกับกามหรือการบริโภคกามโดยถูกต้องก็เป็นการประพฤติธรรมอย่างหนึ่งสำหรับบุคคลผู้บริโภคกามคือฆราวาสหรือคฤหัสถ์ตามธรรมดา แล้วยังมีเป็นชั้นๆอย่างว่าพรหมจารีนี่ไม่ควรจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกามารมณ์ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า เป็นผู้ศึกษาเป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้ฝึกฝนตนเองให้พร้อมที่จะ เลื่อนชั้น เดี๋ยวนี้มันยังอยู่ในชั้นการศึกษาก็บูชาการศึกษา อย่าให้ปัญหาเรื่องวัตถุนิยมมามาแทรกแซงเป็นเรื่องของปัญหาที่ไม่จำเป็น ขอให้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ในรูปอย่างนี้ จะได้ก้าวหน้ากันเร็วๆ มีอะไรอีก
ขอบคุณ